ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าสิ่งที่ฉันเคยเจอมาอีกแล้ว นิยมเขาน่าจะถ่ายเป็นละครหรือทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งพ่อน่าจะมาหลอกลูกทำให้ลูกกลัวแต่ลูก ลูกเห็นแล้วก็เฉยๆก็ พ่ออาจจะรู้สึกผิดหวังเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่กลัวฉันเลยน่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย นะก็บางคนแบบนี้จริงๆนะอาตมาขอหยิบยกมาเป็นข้อคิดสักตอนหนึ่งว่า บางคนพอเจอปัญหาหนักๆโทษถังเอ้ย ฉันเจอมาหนักกว่านี้แค่นี้จิบจ้อยแค่นี้เล็กน้อย นะฉันไม่ได้กลัวหรอก บางทีนะโยมสิ่งที่เราเจอมาหนักๆมากๆมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันขึ้นเยอะ ทำให้เราไม่รู้สึกสะทกสะท้านกระโตกกระตากอะไรไปกับเรื่องที่เจอ เนี่ยเด็กน้อยก็ พ่อก็คงจะงงเอานี่ไม่กลัวซะหน่อยเลยลูกน่าจะกลัวซะหน่อยนะลูกนะ ไม่กลัวพ่อหนูเจอมาหนักกว่านี้เยอะ <laughs> คือเป็นข้อคิดว่าชีวิตคนในโลกนี้บางคนเขาแบบนี้เลยโยม ดังนั้นถ้าหากเจอเรื่องอะไรหนักๆก็ขอให้พยายามซึมซับสิ่งเหล่านั้นไว้ว่า ชีวิตเราพยายามอยากจะให้มันเป็นอย่างหนึ่งให้สมหวังอย่างหนึ่งแต่มันก็ไม่สมหวังแต่อย่าให้มันข้ามเส้นอย่าให้มันข้ามเส้นแบบประมาณว่าฉันชินชาละชินชาจนฉันรู้สึกฉันไม่ต้องช่วยใครทุกคนก็ควรจะต้องเจอเหมือนฉัน แบบนี้ใจมันจะด้านชาไปแต่ให้เกิดเป็นความเข้าใจว่าความทุกข์ในโลกมันมันมีตลอดเวลาและไม่ได้ดั่งใจเราหรอก ฉะนั้นเราจะช่วยคนอื่นนะเราจะอยู่อย่างเข้าใจนะว่าทุกคนต้องเจอแต่ฉันก็จะช่วยบรรเทาทุกข์ให้คนอื่นด้วย งั้นไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วโยมทั้งเศรษฐกิจบ้านเมืองทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งความรักทั้ง เพื่อนฝูงที่ทำงานคิดว่าโยมเจอมาเยอะอยู่กับปัญหาอย่างเข้าใจว่ามันคือธรรมดาแต่อย่าให้มันด้านชาซะจนจิตของเราไม่คิดจะช่วยเหลือใครนะโยม